โอ้ย ผู้ข้ามาแต่เมืองมั่นเมืองคำพอง แดนอบอุ่น เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ อดีตกาลก่อนกี้บ่มีแล้วที่ทุกข์จน ถ้าว่าคนทางพี้มีการปลูกเฮือนใหม่ เกิดมีความเลื่อมใสมาค้ำคูณให้ลูกเต้ามาเซายั้งพักเย็น ของจำเป็นขนมาให้มีแนวใด บ่ให้เขินขาด อย่าประหลาดลักล่าวมาคูณค้ำให้มั่งมีพุ้นตั๊ว
โอ้ พญามาสร้างว่าแท้ ถ้าสิมาคูณค้ำ ขอโทษนำหน่อย แค่เว้าเสียงแฮง อย่าได้คิดเคียดแค้น ขอนำเจ้าผู้เที่ยวจร
โอ้
ข้อยขอวอนถามล้วนในขบวนได้อีหยังมาแด่ หรือแม่นมาเที่ยวเล่นหาแนวใดหากบ่มี
โอ้ย มีหลายอันแนวมาต้อน พาลูกหลานหาบจนกิ้ว เถิงพองแบกหาบหิ้วขนมาพร้อมบ่ให้ขาดเขิน อันว่าเงินคำแก้วแนวนิลเพชรน้ำเอกเหล็กเหลาแหลมมีดพร้าหามาพร้อมคู่ส่วน
มีบ่น้อกุบเกิ้งผ้าส่องเบิ่งดวงดาว เอาฟ้าวเอามาไวๆ ได้อีหยังมาแท้
โอ้ย ได้มาเหมิดถืกต้องแหลูกทองมองลูกตะกั่ว มีปิ่นเพชรปักหัว ขอเอาตัวมาอยู่ใกล้สิพอได้แด่บ่น้อ
หากหวังดีบ่มาร้าย มาหลายๆ ขอถามว่ามีบ่น้อน่ะ เอามาพร้อมแด่บ่น้อ
มาวัดดีดอมด้วยทันจันทร์ในเสียงสาเทียมดินทรายค่อยขาหามาพร้อมบ่ให้ขาดเขิน อันว่าเงินคำแก้วแนวนิลเพชรล้ำเอกเหล็กเหลาแหลมมีดพร้าหามาพร้อมคู่ส่วน
มีบ่อันช้างม้า หมูเป็ดไก่งัวควาย กล้วยหวานหอมแนวกิน มีบ่น้อให้จ่าเว้า
แนวว่าใจประสงค์แล้วมีแนวใดที่ส่วนทรงใจประสงค์มาอยู่ใส่ เอามาให้คู่ส่วน ช้างวัวควายหมู่นั้น เป็ดไก่หมูหมาแนวของกินปูปลาได้หับผลมาต้อน ขนเอาพระมาให้มหาไซฟ้ามาสู่ มาขอยั้งขออยู่เปิดประตูกว้างให้บันไดแก้ว โอ้ อยากย่างดี อยากย่างดี
ข้าสิมาคูณให้เฮียนซานพวกหลานลูก ขอให้ทุกข์ยากให้ ขอเชิญได้ขึ้นสู่เฮียนแค่แล้ว
จะเฝ้าเลยอยู่ เอาใส่แขนสักสองบาท
พ่อ พ่อ ปล่อยเขาไปครับ
สิขอขมาบันไดเพิ่น โอ้ เพิ่นเฮ็ดบันไดใหม่ๆ คันเฮาสิมาอยู่แท้ๆ เฮาบ่ขอขมา เดี๋ยวลูกหลานเฮามาล้มมามื่นตก เฮาเสียแขนหักขาหักมันก็บ่ดีเด้เนาะ ใส่ลงแป้น สาธุเด้อ สาธุเด้อ เจ้าผู้บันไดแก้ว ขอท่องเที่ยวเถิง อย่าให้มีกรรมเวรบัดหาตีนตูนเจ้า อย่าแม่หญิงสายอื่นมาถูไล่เอาตีนไต่ อย่าให้มีบาปฮ้ายหนามเสี้ยนยาทางตีน เจ้าผู้รู้บุญนาบุตตาบ่มีพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสู่เจ้ากะใหญ่มา อย่าแม่เด็กหนุ่มน้อยเที่ยวมาขลาดมื่น อย่าให้หลงพลาดพลั้งเที่ยวขึ้นละพองลงเด้อ อย่าให้หัวแตกข้างขาหันในเบื้องเขา ยามแม่โจรมาเข้าของเฮียนให้เจ้าไล่ ให้เจ้าฮ้องเฮียกเอิ้นเจ้าของบ้านให้ตื่นมา ยามแม่โภคาเข้าของเฮียนเขินขาด ให้เจ้าแล่นลัดต้อนของเข้ามาใส่เฮียนให้ได้เด้อ สาธุ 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 เหยียบขันหนึ่งเงินหมื่นแล่นมาฮองเด้อ เหยียบขันสองเงินแสนแล่นมาเข้า เหยียบขันสามช้างม้าเต้าแล่นเข้ามาโฮม เหยียบขันสี่ตาสีตาสาแล่นมาซอย เหยียบขันห้าเจ็บป่วยไข้เฮียนนี้บ่ให้มี เหยียบขันหกให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกฏิ เหยียบขันเจ็ดให้พ้นโทษพันธนา เหยียบขันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ เหยียบขันเก้าเงินหลั่งเข้ามื้อละแสนสองแสน เหยียบขัน 10 ของกำแนนอย่าให้เขาเอาหนีได้ เหยียบขัน 11 คนที่ให้เกิดเป็นดีมั่งมีเงินล้าน ออกจากบ้านอย่าได้มีศัตรู ให้มีผู้ช่วยสู้คนหาบ ให้มีโชคลาภเนืองนองเด้อ ให้มีข้าวของเต็มอั่ง ให้เจ้าได้นั่งเป็นเศรษฐี สองสามีเจ้าจงควรคู่ ให้ทั้งสองเจ้าได้อยู่ถาวร ยามกินนอนอย่าให้อึดอยากของเหลือหลาก โภชนะอาหาร มีลูกหลานเต็มเหลือหลาก อย่าอึดอยากแนวใด ให้ไปไวมาคล่อง ให้ได้ท่องศีลธรรม จ่มมำมำไหว้พระเจ้า ให้ได้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสอง ให้ได้ครองคู่ยืนนาน ตราบปีละเศรษฐีการถึงยาวนาน สืบต่อไปก็คู่เถิด มา ไชโยไหมล่ะ ไชโย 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 ได้มากวน
เอาขึ้นมาไหม เอา
<laughs>
อาดา เอาไปก็ได้ ไป.